ดึกมากแล้ว พัดลืมกระเป๋าไว้ในห้องพละ จึงเดินกลับมาเอาของในอาคารกีฬาเก่าที่ทั้งตึกเงียบสนิท เมื่อเปิดไฟห้องกลับสว่างเพียงครึ่งเดียว อีกครึ่งติดกระพริบเหมือนมีอะไรบังอยู่ พัดเดินไปที่แถวตู้ล็อกเกอร์ แต่ได้ยินเสียง คิก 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 ดังออกมาจากล็อกเกอร์หมายเลข 23 ซึ่งเป็นตู้ที่ไม่มีใครใช้มานานหลายปี เสียงหัวเราะค่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ จนฟังเหมือนเสียงเด็กผู้หญิงหัวเราะอยู่ในนั้น ทั้งที่ตู้ปิดสนิท พัดตัดสินใจดึงประตูล็อกเกอร์ออก แอด ข้างในว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย แต่ทันทีที่เธอก้มลงเก็บกระเป๋า ประตูล็อกเกอร์ก็ปิดดังปั้ง แล้วเสียงกระซิบดังอยู่ข้างหูของเธอจากในตู้ เล่นด้วยกันไหม พัดหันกลับไป มีใบหน้าซีดขาวของเด็กผู้หญิงโผล่ออกมาครึ่งตัวจากล็อกเกอร์ ทั้งที่ประตูยังปิดแน่น พร้อมรอยยิ้มกว้างผิดรูปจนแก้มฉีก